คือกิ่งมาก็คงไม่มากกว่านี้แล้วอ่ะ
แต่ก็แผ่กว้างอยู่เหมือนกันนะ
อ่าๆก็ไม่เป็นไรค่อยแต่งอีกรอบ วิธีวิธีนี้น่าจะได้หมด
ของของวังน้ำค้างหวานอร่อยเลย
อืม
แต่ว่าน่าจะเป็นที่
เคยฟังของอะไรแล้วนะไร่วังน้ำค้างอ่ะเขาบอกว่ากว่าจะไปถึงลูกค้า มันก็สุกพอดีอ่ะเขา
ครับเหมือนพวกเนี้ย มีโอกาสนะพี่
ครับ
อาจจะติดสักลูกสองลูก
ปีนี้ดอกมันก็มีมาบ้างแต่ว่า
โอเค โอเค
ร่วง
ครับ
อย่างว่าแหละปีนี้มันปีแรกแล้วก็อาจจะร้อนด้วย ปีนี้อากาศ
ติดได้ติดเลยครับ ติดได้ติดเลย
มันกี่โล บอกไม่ถูกใช่ไหม
ตอบไม่ถูก
ค่าทั้งหมดนี้สัก
เอาส้มหรือว่าทุเรียน
นี่นี่เหมือนเหมือนส้มต้นนี้เอาออกใช่ไหมแต่ต้นนั้นยังว่าอาจจะเอาต้นนั้นออกต้นนี้ไว้อะไรเงี้ยสลับได้
อืมอืม
ผมว่าไม่เป็นไรหรอก
น่าจะ
เสียดาย
เสียดาย
คนงานพม่า เพื่อว่ากลางคืนจะต้องแบบคอยมาจับแมลงอะไรเงี้ยนะฮะต้องขนาดนั้นเลยอ่ะไม่งั้นไม่งั้นยาก แม่ไปอยู่ห้างหมดแล้ว
เดี๋ยวพาเพราะว่าติดต่อพม่า
เอาได้เลยไม่เป็นไรโชว์หน่อยอ่าแล้วก็กิน โอเค ลองลองกินดู ครับ โอเค
ไม่ทราบว่าสวนส้มตรงนี้เนี่ยมีอยู่ในเนื้อที่ประมาณประมาณทั้งหมดกี่ไร่ครับ
6 ไร่ค่ะ
เริ่มปลูกมานานหรือยังฮะ
ปลูกมาประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ
เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
โชกุนค่ะ
วิธีการดูแลบำรุงรักษาของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ คือ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย แล้วก็
ฉีด
ดูแล
ฉีดแคลเซียมโบรอน ตอนระยะจะเก็บผลนะครับ ไม่ให้ลูกมันแตก
ปีนี้ผลผลิตออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผลผลิตประมาณ 40-50 กิโลต่อต้นค่ะ เอ่อ ตอนปลูกแรก ๆ ก็รสชาติยังไม่หวานเข้ม แต่ระยะหลังก็คือมีการเพิ่มปุ๋ย เพื่อเพิ่มความหวานเข้าไป แล้วก็ระหว่างนี้ก็มีการขอใบรับรอง GAP ค่ะ
คาดว่าปีนี้จะได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
สิบสามตันครับ
ถือว่าเป็นปริมาณที่เราคิดว่าน่าพอใจไหมครับ
ก็น่าพอใจ เบื้องต้นน่าพอใจครับ
สำหรับปีแรกเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ครับ
ลูกค้าเป็นกลุ่มไหนยังไงฮะ
คือตอนนี้ยังยังไม่ได้ขยายตลาดไปเลยยังขายหน้าร้าน
มันเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้น
เล็กๆน้อยๆเลย
เพิ่งเริ่มต้น
ครับ เพิ่งเริ่มเป็นปีแรก
อัน อืม
ครับ
อนาคตวางแผนไว้ไงว่าจะพัฒนาสวนส้มนี้แบบที่เราคิดไว้
ค่ะ
ก็จะพัฒนาให้ให้ดีขึ้นให้เป็นเกรด
และ
ให้ดี
พรีเมียมครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเน้นส่งออนไลน์อะไรด้วยค่ะ